ปุ๊บมนุษย์ ตัดตอนเลย ไอ้ชัยตอนเล่นงานหมดทีนี้ครับ <laughs> นะ เป็นเรื่องของไอ้ชัยตอนหมดทีนี้ ก็เป็นลูกจอกซาตอนหมด ไซตอนไซตอนไซเป็นลูกจอกไซตอนซาตาน ราหูแหลมมัจจุราชหมด โอเคไหมครับ ตัดตอนนะ ถ้าโยนให้ไซตอนปุ๊บ ต้องตัดตอนพระเจ้าแล้วครับทีนี้เห็นไหม กลุ่มบนต้องตัดตอนแล้วเอาไว้สูงสูงเพราะว่าพระองค์บริสุทธิ์ทั้งหมด จะมีพระนามอะไรล่ะ พระอัลเลาะห์ก็บริสุทธิ์ พระผู้เป็นเจ้าเดอะก็อดก็บริสุทธิ์ โอเคไหม ก็วางไว้ โอเคนะเรามาพูดในสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์กันในเวลาเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็ไม่บริสุทธิ์ท่านก็บอกไม่บริสุทธิ์เหมือนกันยอมรับว่าไม่ทราบนะครับ คำว่าบริสุทธิ์ตรงนี้ มันมีคำหนึ่งของเพศแม่ด้วยนะ ไปอย่าเพิ่งเอามาเข้ากลุ่ม นะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวาย ต้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์ พรหมจรรย์พรหมจรรย์เนี่ยต้องไปอีกช็อตหนึ่งนะครับ ไงก็ตามทีก็บริสุทธิ์แต่ว่าเนี่ยสำหรับลุงพูดสองคำ เป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์กับบริสุทธิ์เนี่ยสำหรับลุงมาแล้วไหมครับลุง นะมาถึงเรื่องราวที่ เป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์กับบริสุทธิ์เท่านั้นเฉพาะลุงหงอกนะ เห็นไหม พลังงานบริสุทธิ์มีอยู่ในทุกสิ่ง มีอยู่ในธาตุดิน ดินหนึ่งโมเลกุลเนี่ยครับ ในหนึ่งโมเลกุลมัน มีพลังงานบริสุทธิ์อยู่ มันอยู่ตรงกลางระหว่าง โปรตอนกับ นิวตรอนเห็นไหมครับ ของ ไฮโดรเจนก็ได้ ของออกซิเจนก็ได้ ของคาร์บอนก็ได้ ของไนโตรเจนก็ได้ ของซัลเฟอร์ก็ได้ของฟอสฟอรัสก็ได้ นั่นนะคือพลังงานที่พลังงานบริสุทธิ์มันอยู่ตรงนั้น นี่เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง อยู่ในใบไม้ก็ได้ อยู่ในช้างม้าวัวก็ได้ อยู่ในตัวท่านอยู่ในตัวผม พลังงานที่บริสุทธิ์ เห็นไหมครับ ท่านมีมากเท่าใด ผมมีลุงหงอกผมบอกแทนท่านไม่ได้หรอก แต่ลุงหงอกมีมากเท่าใด พลังงานบริสุทธิ์ในตัวลุงมี 100% ครับท่าน เกินต่างหาก มีประโยชน์อะไรพลังงานบริสุทธิ์ เอาไว้รักษาตัวเองครับผม น่าเห็นไหมรักษาตัวเองเอาไว้ นะแต่ก็เชิญชวน ญาติโกโหติกา นะขึ้นชื่อว่ามนุษย์เชิญชวนทั้งหมด มาให้รู้จักพลังงานบริสุทธิ์จะได้รักษาตัวเองได้ไม่ต้องอาศัยมาปกป้องคุ้มครองแล้วครับณวันนี้มันพึ่งอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าพึ่งได้ไปพึ่งเองทั้งนั้นนะ ถ้าพึ่งได้ก็ไปพึ่งเอาเองถ้าพึ่งได้ <laughs> เห็นไหมครับ นักสอนศาสนาก็พึ่งไม่ได้แล้วทีเนี้ย